ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเจ้าคันนี้ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวแคป V-Cross นะต้องบอกว่าเป็นรุ่นเดียวเลยที่มีให้เลือกแค่ ตัวเดียวนะครับในใบราคาเนี่ยเราจะเห็นแค่ของเขารุ่นเดียวเลยนะในรุ่นแคปยกสูง 4x4 ไม่มีเครื่องยนต์ให้เลือกไม่มีเกียร์ให้เลือกคือถ้าอยากได้ 4x4 ในรุ่นแคปต้องเป็นคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับก็ปัจจุบันราคาอยู่ 882,000 บาทนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาในเพจเซลต้นได้เลยนะครับพิมพ์ใน Facebook ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะครับแล้วก็สังเกตรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทาแบบนี้นะครับก็ทักมาในเพจได้เลยไปเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูตัวรถกันครับผม นี่ครับคุณผู้ชมก็วันนี้เรามาเจอกันสีดำบ้างนะฮะต้องบอกว่าสีดำนี่เป็นสีหนึ่งที่แบบเงาสวยดุนะฮะมาครบนะฮะสำหรับรถสีดำดู เนี่ยที่ผมส่องกล้องไปเห็นไหม ลำแสงสะท้อนตามมุมต่างๆโอ้โห บอกว่า ดูแลต้องพิเศษกว่าสีอื่นด้วยนะถ้าใครจะซื้อไปนะวันนี้บอกกันตรงๆไปเลยนะ ไฟหน้าของเขานะครับในเกรดตัว Z V-Cross ตัวนี้เราจะเลือกได้เกรดเดียวเลยนะเพราะว่า V-Cross Cab เนี่ยจะมีในเกรดตัว Z เท่านั้นไม่มีเกรดตัวอื่นนะแล้วก็ไม่มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ Daylight อยู่ในโคมเดียวกันนะ ด้านบนไฟเลี้ยวด้านล่างไฟตัดหมอกซึ่งไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะเป็น LED นะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่กระจังหน้าด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมนะฮะ ความพิเศษของเขาอย่างหนึ่งนะฮะคือต้องบอกว่าถ้าเป็นเครื่อง 1.9 นะครับตัว Z ปกติเนี่ยเราจะได้แม็กขอบ 17 นะครับแต่ถ้าเราซื้อ V-Cross แบบนี้นะครับ เกรดตัว Z ก็จริงแต่เราจะได้แม็กขอบ 18 นะอันนี้มาจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้มีการมาเปลี่ยนนะครับซึ่งเขาจะให้ 18 มาเลยนะครับยาง Bridgestone แล้วก็เบอร์ยางเนี่ยก็จะเป็น 265 60 ขอบ 18 นะครับนี่ยาง HT ก็คือ High Terrain ถามว่าแบบนี้เอาไปลุยได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าจะดีเท่าเป็นยางแบบพวก AT All Terrain หรือว่ายางบั้งไปเลยเนี่ยก็คืออาจจะสู้ไม่ได้แต่อันนี้จะเน้นใช้ในทางดำได้ดีนะครับ ดิสเบรกขนาดใหญ่มากครับคุณผู้ชมก็มี ABS มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดนะครับจุดปรับยึดคอม้าต่างๆนี่เป็นแบบรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับปีกนกอิสระ2ชั้นนะครับให้ตัวให้ความโน้มนวลเวลาเข้าโค้งตกหลุมได้ดีนะครับโลโก้ V-Cross นะฮะเขาจะติดมาให้เป็นชุบโครเมียมนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่ ที่ฉีดน้ำฝนอยู่ตรงก้านปัดน้ำฝน นะครับลักษณะแบบนี้ นะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างด้านบนสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ส่วนเสาอากาศวิทยุนะฮะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ ด้านบนนะครับกระจกนะครับจะอยู่ติดกับตัวถังมันนะครับซึ่งตอนนี้แนวรถปิกอัพนะครับตั้งแต่ปี 2020 มา 2023 เนี้ย ยังไม่มีรถตัวไหนที่เป็นเสาอากาศ shark fin เลยนะถ้าเสาอากาศ shark fin จะมีเฉพาะ MU-X เท่านั้น นะครับ บันไดข้างมีมาให้นะอันนี้ไม่ต้องซื้อใส่เพิ่มเติมนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วนี่คุณผู้ชมดู เสน่ห์ของสีดำนะครับซึ่งสีอื่นเนี่ยทำได้ยากนะที่ถ่ายแล้วจะสะท้อนแบบเหมือนกระจกเนี้ยส่องหน้าได้เลย <laughs> นะส่องหน้าได้เลยนะมี มือเปิดประตูนะครับจานรองมือเปิดชุบโครเมียมมือเปิดโครเมียมแล้วก็รุ่นนี้นี่ครับมีสัญญาณกันขโมยมาให้นะครับมีสัญญาณกันขโมยมาฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะระบบเบรกหรือระบบแจ้งเตือนกันขโมยนะครับรุ่นนี้มีมาหมด นะครับ ด้านหลังครับคุณผู้ชมเป็นดรัมเบรกนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นดรัมเบรกนะครับมีกระจกไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่3มี นะครับสติกเกอร์ 4x4 ดิสล็อปมีติดไว้อยู่ นะครับก็ ระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขานั่นเองนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับนี่เป็นไฟท้าย 2023 อย่างแน่นอน นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดมาสีเทาแล้วก็ไฟเบรกสีแดง กันชนท้ายนะครับเป็นแบบเหยียบ2ขั้นบันได นะครับก้าวที่1ก้าวที่2แล้วข้ามตัวรถ นะครับเป็นกันชนท้าย built-in นะครับถ้าถอดออกเลยเนี่ยมันจะโล่งเลยมันจะเห็นช่วงล่างหมดเลยต้องมีแผ่นปิด นะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียม นะครับมีกล้องมองหลังให้แล้วก็ช่วงล่างนี่ครับ แหนบของเขานะจะอยู่บนเพลานะฮะคุณผู้ชมสำหรับตัวยกสูงฉะนั้นต้องบอกว่าในรถ 4x4 เนี่ย คือทำช่วงล่างมาแบบนี้คือเหมาะมากเพราะว่าหลายๆท่านบางทีเอาไปเนี่ยความสูงของเดิมไม่พอเอาไปยกเพิ่มเราก็ใส่ตัวรอง เข้าไปรองแหนบเพิ่มขึ้นรองโช้คเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันทำให้ยกสูงง่ายอันนี้คือเป็นช่วงล่างแบบตัวยกสูงในยุคปัจจุบันที่เขาใช้กันแล้วนะครับ นี่ ส่วนของภายในนะครับเจ้าตัว V-Cross นะฮะคุณผู้ชมนี่ มาในเกรดตัว Z นะครับ บุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อยเดินด้ายตะเข็บสีขาว กระจกไฟฟ้าขึ้นลงมีล็อกปลดล็อกประตูกระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้ นะครับ เบาะหนังนะครับรุ่นนี้เราได้เบาะหนังคูแม็กนะ ฉะนั้นในเรื่องของวัสดุเบาะหนังเนี่ยเขาบอกว่าความพิเศษเนี่ยก็คือจะช่วยในการถ่ายเทความร้อนนะครับได้ดีกว่าหนังทั่วๆไปนะครับคอนโซลก็หุ้มหนังนะฮะคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม ฉะนั้นภายในนะครับทำมาเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบหนังอยู่แล้วในการดูแลเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะหนังมันดูแลง่ายนะครับคันนี้ตอบโจทย์ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรละ พวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับนี่มีปุ่มป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดปิดการใช้งานนะครับแล้วก็ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ มี cruise control เอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะฮะ แล้วก็วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยได้ส่วนหน้าจอนะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผล7นิ้วพร้อมกล้องถอยนะครับแล้วก็ตัว เพิ่มแอร์ปรับลดแอร์นะครับเป็นปุ่มหมุนทั้งหมดฉะนั้นการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับไม่ยากนะครับใช้งานเหมือนปกติทั่วๆไปนะครับใช้งานง่ายแน่นอนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ครับ ระบบขับเคลื่อนของเรานะครับเป็นแบบปุ่มหมุน นะครับเห็นไหมจะมีระบบ 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับมี3ระบบนะครับมาพร้อมกับนี่ครับปุ่มปรับ diff lock เห็นไหมปุ่มด้านขวาที่เป็นรูป เหมือนล้อ4ล้อนะครับ ส่วนปุ่มรูปรถลงเขาอันนั้นคือเป็นปุ่มช่วยลงทางลาดชันนะครับช่วยหน่วงความเร็วของตัวรถทำให้ลดการใช้เบรกป้องกันเบรกไหม้ได้นะครับ นี่ อย่างที่เซลล์ต้นบอกนะครับถ้ารุ่นนี้มีแค่เครื่อง 3,000 และมีเกียร์เดียวก็คือเกียร์ธรรมดานะครับไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกในรุ่น Space Cab ตัวยกสูงนะครับบางคนเรียก cab บางคนเรียก Space Cab ก็แล้วแต่แต่เป็นรถ cab อะนะฮะคุณผู้ชม นะประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับ cab เปิดได้90องศา นะครับแบบนี้กระจกตรงนี้เปิดหลอกระบายอากาศได้มีพนักพิงข้างหลังบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้นะครับแล้วก็ หุ้มเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ประมาณนี้สำหรับภายในก็ครึ่งล่างเป็นสีดำ นะครับครึ่งข้างบนเป็นสีเทา นะครับคุณผู้ชม ก็ น่าใช้งานนะ น่าใช้งานมากๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครอยากซื้อคันเดียวแล้วจบเผื่ออนาคตแบบเอาไปลุยนะครับเข้าไร่เข้านานะตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับบอกวิธีการใช้งานก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเซลล์ต้นทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งละกันสวัสดีครับผม